พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ผู้ที่รู้จักและเชื่อในพระเจ้าย่อมรู้ถึงพระอานุภาพของพระองค์ การรักษาความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าต้องพร้อมยอมเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมาย ดังที่ประกาศกเยเรมีไม่เคยมีความท้อแท้ หรือเลิกล้มการทำหน้าที่ ท่านไม่อาจละทิ้งสิ่งที่ต้องทำเพราะสิ่งนั้นคือการประกาศพระวาจาของพระเจ้า พระวาจาของพระองค์ดำรงอยู่ในใจ และเป็นดังไฟที่ทำให้ร้อนรน แม้ต้องเหนื่อยยากในการรับใช้พระวาจา เพราะท่านรู้ว่า หากไม่ทำก็จะแย่ยิ่งกว่า ดังนั้นคนหลายคนจึงอยากจะทำให้ท่านสะดุดล้มลง ไม่ปรารถนาให้ท่านได้ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ ไม่ต้องการให้สารต่างๆที่ท่านประกาศนั้นเกิดผล เพื่อพวกเขาจะได้จัดการแก้แค้นท่าน แม้จะรู้ถึงอันตราย แต่เยเรมีก็ไม่หยุดทำหน้าที่ เพราะท่านมีความเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้า ทั้งทั้งที่มีความเจ็บปวดและมีความยากลำบากในการทำงาน มีศัตรูมากมาย แต่ในสถานการณ์นี้ท่านกลับพบว่า ท่านสามารถมั่นใจในการประทับอยู่ของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพละกำลัง และเป็นผู้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม ความคิดที่ท่านมีต่อพระเจ้านี้เองเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บปวด การถูกคนละทิ้ง การถูกจ้องทำลาย การโดนเฆี่ยนตี หรือความเจ็บปวดใดๆในชีวิตของท่าน พระเจ้านั้นต้องยิ่งใหญ่ขึ้น และความลำบากของท่านนั้นก็เล็กน้อยลงไป ท่านเชื่อว่าในที่สุดผู้ที่มาเบียดเบียนท่านจะสะดุดล้มลง เพราะพระเจ้าทรงปกป้องผู้ที่ซื่อสัตย์ สำหรับเยเรมีแล้วพระเจ้าทรงเป็นดังที่กำบังและเป็นผู้ประทานรางวัลอันยิ่งใหญ่ ท่านได้พบความชื่นชมยินดี ท่านปล่อยทุกสิ่งไว้ในพระปรีชาญาณและพระอานุภาพของพระเจ้า พระองค์จะทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม ท่านได้สรรเสริญพระเจ้าและพบกับความหวานชื่นในการติดตามพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วย ที่แม้ว่าจะมีความทุกข์และปัญหาต่างๆ สิ่งต่างๆนั้นจะยังคงอยู่และไม่ได้หมดไป แต่ท่านก็มั่นใจถึงชัยชนะและการช่วยให้รอดของพระเจ้าคริสตชนจะดำเนินชีวิตได้อย่างดีและมีความสุข จนกระทั่งสามารถพบกับความยินดีได้แม้ในเวลายามยากลำบาก เพื่อให้เราได้สามารถมีความเข้มแข็ง และเมื่อเราได้คิดและทำอย่างเยเรมี ก็คือการเชื่อและวางใจในพระเจ้า ให้พระองค์ได้ยิ่งใหญ่และสำคัญมากขึ้นในทุกวันของชีวิตเรา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงนำทางเราให้สามารถทำหน้าที่ในแต่ละวันด้วยความเชื่อ มีความวางใจในพระองค์ โดยที่ยิ่งวันยิ่งได้พบกับความสุขความยินดี และมั่นใจในชัยชนะที่พระองค์จะประทานให้ เพื่อช่วยเหลือเราให้ได้รอดพ้นจากเรื่องไม่ดีทั้งหลาย
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยยามนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเธอ